ขนมปังชุบไข่ มะม่วงสุกก็มา สวัสดีค่ะ มาด้วยพี่น้องกาแฟอีกแล้วค่ะกาแฟแฟวันหยุดกาแฟ มากินด้วยกัน โอ้ ซอสกับจับพริกเว้ยจะจับซอสพริกไหม นี่ขายแน่ ตายที่ดีแล้วจะเป็นที่จะฆ่าตัวตายไหม สวัสดีค่ะ มาด้วยพี่น้องกาแฟอีกแล้วค่ะกาแฟแฟวันหยุดกาแฟ สวัสดีค่ะ มาด้วยพี่น้องกาแฟอีกแล้วค่ะกาแฟแฟวันหยุดกาแฟ
ซื้อน้ำเลยสิ คิดบ่ออกคิดอะไรไม่ออกแล้ว คิดอะไรไม่ออก
น่าขอบคุณค่ะ มาเลยจ้า ไหนแน่ เด็ก ไปแล้วพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะไหนแน่ อือหือ มันมันนี่นะหลายที่สุดนะหัวด้วยกัน
ข้าวเหนียวถ้ามันพอนึ่งก็นึ่งไม่พอไปหาซื้อของต้มข้างล่าง
มันมาพอหนึ่งหรอกมันยังแข็งอยู่ ไหนแน่
ซื้อน้ำเลยสิ คิดบ่ออกคิดอะไรไม่ออกแล้ว คิดอะไรไม่ออก
มาแล้วจ้า เดี๋ยว ลืมเมื่อกี้เนี่ย ไปเร็ว สวัสดีค่ะ มาด้วยพี่น้องกาแฟอีกแล้วค่ะกาแฟแฟแฟวันหยุด กาแฟ ขอบคุณค่ะ ขายแน่ คันอยากกินนะให้มันซื้อมาให้รถจักสิบบาทหันมาเข้าหันนะ
รอพระเจ้าก็มีอยู่
ย่างไปเอากระดาษทิชชู่มาให้เนี่ยมากินด้วยกัน โอ้ ซอสกับจับพริกเว้ยไปจับซอสพริกไหม นี่
มันคนแหลมพระรามสาม บ่มีปวดทิ้งไปสารพัดเนี่ย
มันสิ่งมาให้เนี่ยมันเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยมันตาบ่เห็นหุ่งเนี่ย
สามนาทีกว่า
คันอยากกินนะให้มันซื้อมาให้รถจักสิบบาทหันมาเข้าหันนะ
รอพระเจ้าก็มีอยู่
ย่างไปเอากระดาษทิชชู่มาให้เนี่ยขอบคุณค่ะ นอนค่ะ ค่อยๆ ขายแน่
บ่มีปวดทิ้งไปสารพัดเนี่ย
มันสิ่งมาให้เนี่ยมันเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยมันตาบ่เห็นหุ่งเนี่ย
สามนาทีกว่า
ด้วยกัน
ข้าวเหนียวถ้ามันพอนึ่งก็นึ่งหรือไม่พอไปหาซื้อของต้มข้างล่าง
มันมาพอหนึ่งหรอกมันยังแข็งอยู่ ติด ไปแล้วพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มันคนแหลมพระรามสาม
ขายแน่ ด้วยกัน
ข้าวเหนียวถ้ามันพอนึ่งก็นึ่งหรือไม่พอไปหาซื้อของต้มข้างล่าง
มันมาพอหนึ่งหรอกมันยังแข็งอยู่ จะร้องทำไม เออ เออ
สะพานเหล็ก ที่มันจะข้ามไป
ตายแล้วมันก็เดือดร้อนเจ้าหน้าที่คือเก่า
จะข้ามไปแยกไหสวรรค์
มาเลยจ้า มากินด้วยกัน โอ้ ซอสกับจับพริกเว้ยจะจับซอสพริกไหม นี่
สู้นะเลย คิดบออกคิดอะไรไม่ออกแล้ว คิดอะไรไม่ออก
ตายที่ดีแล้วจะเป็นที่จะฆ่าตัวตายไหม มันมันนี่น่ะหลายที่ช่วยนะหัว ถ้าอยากกินนะให้มันซื้อมาให้รถจักสิบบาทหันมาเข้าขนาด
รอพระเจ้าก็มีอยู่
ย่างไปเอากระดาษทิชชู่มาให้เนี่ย
บ่มีปวดทิ้งไปสารพัด
มันสิ่งมือให้เนี่ยมันเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยมันตาบ่เห็นหุ่งเนี่ย
สามนาทีกว่า
จะร้องทำไม เออ เออ สวัสดีค่ะ มาด้วยพี่น้องกาแฟอีกแล้วค่ะกาแฟแฟแฟวันหยุด กาแฟ จะร้องทำไม เออ เออ มาเลยจ้า ทำไมคนชอบฆ่าตัวตายล่ะ ไป ด้วยกัน
ข้าวเหนียวถ้ามันพอนึ่งก็นึ่งไม่พอไปหาซื้อของต้มข้างล่าง
มันมาพอหนึ่งหรอกมันยังแข็งอยู่
สู้นะเลย คิดบออกคิดอะไรไม่ออกแล้ว คิดอะไรไม่ออก
ขอบคุณค่ะ เสียงบประมาณจ้างก็เสียงงบประมาณดำน้ำอีกงมหาล่างอีก มาเลยจ้า ไหนแน่ นับ เสียงงบประมาณจ้างก็เสียงงบประมาณดำน้ำอีกงมหาร่างอีก มากินด้วยกัน โอ้ ซอสกับจับพริกเว้ยไปจับซอสพริกไหม นี่ขนมปังชุบไข่ จิ้มซอส จิ้มซอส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  มานะตายที่ดีได้แต่เป็นที่จะฆ่าตัวตายไหม ด้วยกัน
ข้าวเหนียวถ้ามันพอนึ่งก็นึ่งไม่พอไปหาซื้อของต้มข้างล่าง
มันมาพอหนึ่งหรอกมันยังแข็งอยู่ ด้วยกัน
ข้าวเหนียวถ้ามันพอนึ่งก็นึ่งไม่พอไปหาซื้อของต้มข้างล่าง
มันมาพอหนึ่งหรอกมันยังแข็งอยู่ห้องนอนค่ะ ค่อยๆ ทำไมคนชอบฆ่าตัวตายล่ะ